มา
มอยก่อน
ปวดไปหอดทีเลย ปวดบ่
โอเคน่าจะบอก นี่ลูกซอง แม่ อย่ายัดก่อน นี่แรกก็คือเป็นลูกใหญ่ ลูกสองก็คือ นี่ครับลูกคนนี้ ใส่ไปเลยกึก ที่สาม อันที่สามก็คือ ลูก ลูกเล็กที่สุด จะมายิงควายนะครับ ไม่ให้ด่าควายนะครับ ดูดิว่าลูกกระสุนตัวไหนมันแรงกันนะครับเปรียบเทียบ
ฉันบ่ฮู้นำกูก็บ่เป็น ให้มันเป็นว่าโรค
โอเค ปึ๊บ
นี่น้ำมัน
อันนั้นเหนือมันเป็นน่าสนใจนะครับให้เจอ เฮ้ยลงเออโอเคลงไป
น้ำโซ่
โอเคครับวันนี้ <coughs> จะทดลองเลย ตัวแรกก็คือตัวนี้โอเคเริ่มเลย ปักนัดเดียวลูกใหญ่นัดเดียว
อยู่อยู่
ลูกต่อไปครับ ปัง ไม่ตายเลย
อยู่อย่างแรง
นี่ก็ไม่ตาย ดูดิ นี่ลูก นี่ครับ นัดสอง ไม่เดียว
นี่คือมันเขา
จาก โอเคอันนี้นัดสอง
มันว่ามันมาแต่หน้า
มา ถ้าสองไม่ นัดสามล่ะ นัดสามก็ไม่ตาย นะ
เห็นซอย บ่ได้อยู่สม ไปเบิ่งอัน ชุมพรก็บ่ได้อยู่
สี่ ไม่ตาย ห้า ไม่ตาย
ยายมันก็ว่ามัน
ห้าไม่ตาย
หายขึ้นแล้วว่า มา
นี่หัวละหัวตึมไม่ตาย นัดเจ็ดตึม นัดแปดตึมไม่ตาย นี่ครับนัดต่อไป นัดแปดนัดเดียวครับตึมนัดนัดแปดแปดและสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วนะ
มีเป็ดโทรมาเป็นถือว่าคนที่ กินละ แล้วก็หา
สิบสองสิบเอ็ดแล้วนะ โอเคแล้วเราก็จบภายในสิบสองนัด
กินไปแล้ว ตัวเอาเงินเราเงินเงินไปหาไปหา
โอเค แป๊บ กระบองเพชร แต่มีจุดอ่อนมันอยู่นะ
มีปุ่ม
ตีนั่น
ปุ่มนั่นมือนี่
เดียวเลยถ้าไม่จุดอ่อนนะครับมันก็ไม่เข้าตึ้มเอา นี่จัด นะจุดอ่อนมันก็เดียว เป็นจุดอ่อนมัน
ในมือขวามี
จบ